โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับวิดีโอนี้เราจะพาไปรับงานกังหันลมครับอ่าไม่รู้ใครอยากดูนะครับมีคนขอมาอยู่นะครับแต่ว่าก็โอ้โหไกลมากๆครับอยู่นอกเมืองเลยครับเดี๋ยวผมจะว่าไปส่วนที่ใกล้ที่สุดแล้วกันนะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูงานกังหันลมกันเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงครับซึ่งผมก็ครั้งแรกเหมือนกันนะท่านผู้ชมโอเคตอนนี้เราสามารถรับงานได้สองงานนะครับโอ้โหไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราวิ่งไปเลยครับจวดครับซิ่งๆเลยครับผมเออปื๊ดโอเคครับไปเลยครับผมอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นโอเคโอเคเฮ้ยนี่ป่าข้าวโพดนี่หว่าโอ้โหมีป่าข้าวโพดตรงนี้ด้วยนะแม่วันนี้เรามาทำงานแบบชนบทเลยนะครับโอ้โหไปเลยครับโอ้โหโอ้โหผมต้องเอารถสปอร์ตมานี่นะมันใช่หรือเปล่ามันต้องเอารถไอ้นี่ไม่ใช่เหรอต้องโอ้โหผมต้องวิ่งมาเนี่ยโอ้รถดูป่าข้าวโพดนะผู้ชมโอ้นี่คือเราเราอยู่กับชนบทเลยนะเนี่ยอ๋อข้างบนนั้นก็ใช่เหรอขออนุญาตเอากลางวันก่อนแล้วกันนะมันมืดเกินไปเนาะโอ้ข้างข้างบนนี้ก็ใช่นะครับท่านผู้ชมผมคิดว่าน่าจะมีมีมีงานเอ่อกังหันลมอีกนะครับเหมือนเหมือนภาคสามอ่ะเนี่ยเนี่ยใช่เลยเนี่ยโล่งๆแบบนี้ใช่เลยซึ่งภารกิจของเราอ่ะมันจะให้ทำตรงนี้นะครับภารกิจแรกเนาะน่าจะตรงนี้อ่ะน่าจะตรงนี้อ่ะท่านผู้ชมใช่เหรอตรงนี้เหรออ่ะน่าจะตรงนี้นะครับสำหรับภารกิจแรกของเราโอ้โหใช่ปะมันก็ต้องใช่อยู่แล้วล่ะเนี่ยงานกังหันลมโอ้โหมีงานขุดปะไหนดูดิโอ้มีมีมีงานขุดมีเจาะเสาเข็มด้วยโอ้โหเทพื้นเทปูนหนูยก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 อย่างเดียวเลยโอเคเดี๋ยวเราไปย้าย CAT กับ JCB มาแล้วกันนะท่านผู้ชมอันดับแรกโอ้โหค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะครับผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงนี้หรือว่าอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแต่คิดว่าน่าจะอยู่ฝั่งด้านนู้นโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปย้าย CAT กับ JCB มากันเลยครับผมไปกันเลยครับ warp กันไปเลย warp ไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมอือเดี๋ยวเรามาขึ้นตรงนี้ดีกว่าไหนๆเอ่อตอนขาลงเราก็มาลงตรงนี้เดี๋ยวขึ้นเราก็ขึ้นตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับเอาโอเคคือแสงมันอาจผมมันอาจจะเว่อร์ๆนิดนึงเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนสีกล้องก่อนผมรู้สึกว่าสีกล้องนี้สีนี้ไม่ค่อยสวยเลยว่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะอือไม่ค่อยสวยหรอก โอเคโอเค เฮ้ยโอ้ชนหุ่นไร้กามาเถอะเอ้ย อะไรเฮ้ยโอ้โห โอเคเราก็วางลงไปเลยครับผมฮะมีรถวิ่งด้วยเหรอ รถวิ่งมาจากไหนอะผมงงนานแล้วเนี่ย อันนี้เพาเดียวครับเดี๋ยวเพาเดียวใช้ขึ้น JCB สองเพาใช้ขึ้นแคทแล้วกัน เรียบร้อยโอ้โหขึ้นกันตรงนี้เลยเดี๋ยวย้ายค่อนข้างที่จะไกลกันนิดนึงนะครับ ไกลมากๆประมาณผมตีให้สักประมาณห้าสิบกิโลครับ ท่านผู้ชมไกลมากๆไกลจัดๆไกลจัดๆเลย เขียนเอา JCB ขึ้นก่อน จวดครับผม เดินขึ้นไปเลยครับท่านผู้ชมอย่าไปสนอย่าไปเครียดครับผม เดินขึ้นไปเลย อืดโอเคเดินขึ้นเลยเดิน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  เดิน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  โอ้โหเรียบร้อยครับเดี๋ยวขับจอยใหญ่ก่อนเพราะว่าต้องวางวางมุ้งกี่ ต้องวางมุ้งกี่อ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยมันมันบุ้งกี่มันไม่ลงวะ เฮ้ยมันต้องหักแบบนี้เท่านั้นเหรอไม่เอาอ่ะผมอยากวางแบบนี้ โอเควางได้ละอ๋อมันต้องเข้าแบบ เข้าให้ตรงล็อกโอเค นะครับผมไปเดี๋ยวเอาแคทขึ้นนะครับ แหม่แค่ยัดก็หมดไปแล้วนะครับหนึ่งวิดีโอ แค่ จื้อ โหมีแต่หญ้าทั้งนั้นเลยวะ ระวังสายไฟนะครับเพราะว่า แคทมันจะสูงกว่า JCB นะครับผม เราต้องระวังสายไฟ ผมไม่ชอบเลยไอ้ไอ้นี่มันไม่หมุนอ่ะ อ่าตัวเดินมันไม่หมุนอ่ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วย้ายแล้วครับย้ายแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราผมเอาอันนี้ก่อนนะ ปึ๊บ อ่ะ ผมเอาอ่านี้ลงก่อน เมื่อกี้ใหญ่ชิบหายเลยว่ะ โอเคเรียบร้อยครับท่านผู้ชมแหม สองคันสองค่ายเลยเว้ย ไปครับเดินทางโอเคครับผมก็จะ ย้ายตัว JCB ไปก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชม โอเคล็อก เดี๋ยวผมล็อก CAT ไว้ก่อนไว้เดี๋ยวมัน เกิดเหตุการณ์ ปิวตก อ่าล็อก CAT ไว้ก่อน โอ้โหระยะทางค่อนข้างที่จะไกลนะเพราะฉะนั้นผมจะว้าไปส่วนที่ใกล้ที่สุดแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ มันไม่งั้นมันมันมันไม่ไหวเลยครับมันไกลจัดๆเลยครับไป นะครับผมมันไกลมากๆเลยครับท่านผู้ชม โอเคมันไกลจัดๆไกลไกลมากๆเลยอะ โอเคตอนนี้เราภารกิจเราได้เท่าไหร่แล้ววะ ไซส์ L อ๋อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะสำหรับงานซ่อม โอเค อะ อ๋อมันเป็นทางเลี้ยวเข้ามาในปั๊มโดยเฉพาะเลยนี่หว่า เออมันมีงานข้างๆตรงเนี้ยไม่รู้ว่างานอะไรนะงานข้างถนนตรงเนี้ย เออวิ่งไปเถอะตามถนนอ่ะวิ่งไปเถอะผมไม่วิ่งอ่ะเออเออ นี่วิ่งไปเถอะ เอออ่าวิ่งไปเถอะอ่ะผมรถไถครับผมเป็นรถไถแฮ่แฮ่ผมเป็นรถไถแฮ่ วิ่งไปเถอะตามถนนอ่ะโอ้ยไกลไหมเนี่ยโอ้โหไกลมากๆเลยว่ะ ไกลจัดเลยโอ้โหนี่เป็นโรงงานไม้นะครับท่านผู้ชมอยากได้ไม้แปรรูปอะไรก็มาซื้อตรงนี้นะครับผม ไปครับท่านผู้ชมครับไปครับผมไปครับ จวดเลยครับผม จวดจวดท่านผู้ชม โอ้เราต้องเบี่ยงขวาออกเหรอโอ้โหเบี่ยงขวาว่ะ ไกลมากๆเลยนั่นเนี่ย อ่ะไปตามทางเรื่อยๆครับ ซื้อย้ายประมาณห้าสิบกิโลอ่ะ ไกลไหมอ่ะ จากนู่นมาผมก็คิดว่าใกล้ๆกันนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าใกล้ๆกันเองนะแต่อันนี้โอ้โหโคตรไกลกันเลย แล้วจะจอดทำไมเนี่ยรถก็ไม่มีอะ นี่ไปอย่างผมนี่พี่เออจะจอดทำไมเนี่ยมาอย่างผมเนี่ย นะครับผมอันนี้เป็นเหมืองนะท่านผู้ชม เอาแล้วมาวนรถกันตรงนี้โอ้โหนี่มานี่มานี่มานี่อ๋อนี่ไม่มีเลนนี่มา แต่เป็นรถเหยียบไม่ออกเลยวะเฮ้ย ทำไมรถเหยียบไม่ออกวะ เป็นไรวะเนี่ย เอ้ยอ๋อมันขึ้นเนินเหรอมันโอ้โหเหยียบไม่ออกเลยเหรอ ขึ้นเนินก็ถึงขั้นเหยียบไม่ออกเลยเหรอ อือโอ้โห โอ้นี้อันนี้โครงการถนนหมู่บ้านหรือเปล่าครับเนี่ย อันนี้เป็นป่าข้าวโพดนะท่านผู้ชมโอ้โหเป็นร่องเหมือนกันเลย เป็นป่าฟักทอง โคตรดีอ่ะดูบรรยากาศว่ะ ดีมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะรับงานในวิดีโอนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็วิดีโอหน้าเราก็จะมา เอ่อทำงานกันเลยนะครับ อืด อ่าโอเค มาป่าข้าวโพดอ๋อน่าจะมีป่าอ้อยด้วยเนาะ กังหันลม สุดยอดเลยว่ะ ทางนี้ทางนี้ โอ้ย ชมวิวครับวิวทุ่งนา วิวทุ่งนาทุ่งนงทุ่งนาว่ากันไป เดี๋ยวอีกสักพักก็รถเต็มครับมาเดี๋ยวผมรับงานกันเลยแล้วกัน เจนี่ใช่หรือเปล่านี่ครับระดับไฮทั้งหมดหกแสนนะท่านผู้ชมหกแสน ไม่ใช่สกุลเงินบาทนะครับ หกแสนครับรับไป ตึง ตึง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  ครับสวัสดีครับเจ๊ เดี๋ยวไปหาเจ๊ก่อนเว้ย นี่ครับโอ้โห บ้านหลังนี้ถูกรื้อไปเลยท่านผู้ชม โอ้ให้ผมเอาหินออกก่อนเหรอโอเคได้ไม่มีปัญหา มันไม่มีปัญหา อยู่แล้วครับเจ๊
Some time ago, one of the local
ไหนอ่ะอ๋อให้เอาหินออกก่อนนะผู้ชมแล้วก็เอาของพวกนี้ออกก่อน โอ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอ้ยน่ากลัวหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคหินพวกนี้สบายครับแม่หินกี่ก้อนเนี่ยหิน หินสี่ก้อนนะครับ ใช่เหรอหินอ๋อนู่นก้อนหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเอา JCB มาลงกันเลยไม่ธรรมดานะเนี่ยเดี๋ยวลงเอา JCB ลงก่อน โอเควิดีโอหน้า ก็น่าจะรู้กันอยู่นะว่าน่าจะเล่นหินนะครับผมนะ ก็น่าจะเล่นหินชัวร์ๆนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้เราไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ครับท่านผู้ชมสวัสดีครับโอ้ยงัดต่อโชว์คุณผู้ชมก่อนนะเนาะ